คลิปนี้จะมาสอนท่านผู้ชมแก้ปัญหาเนาะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนว่ามีคนเจอปัญหาหลายก็คือ หลายคนอาจจะไปเบิ่งคลิปเก่าที่เราเคยสอนวิธีการลบ Samsung Account เจ้าของเก่าเจ้าของเดิมหรือว่าของเจ้าของเองที่ลืมรหัสบ่สามารถลบออกจาก Samsung ได้เนาะ สาเหตุที่มันบ่ได้หรือว่าท่านผู้ชมเฮ็ดตามแล้วงงๆเนาะเฮ็ดแล้วบ่คือมันอาจจะเกิดจาก Samsung เขาได้อัปเดตอัปแพทความปลอดภัยใหม่เนาะหรือว่ามันอาจจะเกิดจากมือถือของท่านผู้ชมอาจจะเป็นรุ่นใหม่ เวลาท่านผู้ชมไปเบิ่งคลิปเก่าที่เราสอนอาจจะเป็น2ปีแล้วและรุ่นเก่ามันอาจจะแตกต่างเนาะมันอาจจะแตกต่างไปฉะนั้นท่านผู้ชมก็เลยเฮ็ดตามแล้วมันบ่คือก็เลยงงเลยบ่เข้าใจก็เลยบ่ผ่าน ฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสอน แบบให้มันออกได้ 100% บ่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าหรือว่ารุ่นที่จะออกในอนาคตรับประกัน 100% ว่าออกชัวร์เนาะ 100% แต่วิธีนี้ต้องเป็นวิธีการล้างเครื่องรีเซ็ตค่าโรงงานเนาะของมือถือของเราเลยเนาะเราเชื่อว่าหลายคนที่จะลบอัน Samsung Account ออกจากเครื่องก็ต้องการจะล้างเครื่องอยู่แล้วเนาะการล้างเครื่องมันก็บ่ได้ส่งผลเสียหยังมันมีแต่ส่งผลดีกับเครื่องของท่านผู้ชมเนาะมันจะเฮ็ดให้เครื่องของท่านผู้ชมไวขึ้นฉะนั้นเอามาเบิ่งกันเลยเนาะก่อนอื่นมาเลยเราจะเข้าไป เทสให้เบิ่งก่อนเนาะเข้าไปที่ตั้งค่าปกติคนจะล้างเครื่อง ไปที่ เกี่ยวกับไปที่ล้างเครื่องแหละเนาะ มาที่การตั้งค่าหรือว่ารีเซ็ตหรือว่าคืนค่าโรงงานหรือว่า Factory Reset คลิกไปที่การตั้งค่าโรงงานหรือว่า Reset Factory แล้วก็คลิกไปแล้ว Reset อุปกรณ์ มาในนี้มันจะถามรหัสถ้าไปมีก็ใส่ไปถ้าบ่มีแล้วก็คลิก next ไป มาในนี้ ลบทั้งหมดเนาะ มาในนี้เราก็จะลบบ่ได้เพราะว่ามันถามรหัส Samsung Account เจ้าของเก่าหรือว่า Samsung Account ของอัน Samsung Account ตัวนี้เนาะถามรหัสฉะนั้นถ้าว่าไผที่จือก็ป้อนเข้าไปแล้วก็คลิกถัดไปยืนยันไปมันก็จะล้างเครื่องส่วนคนที่บ่จือก็จะค่าในนี้ก็จะลบบ่ได้แล้วไปเบิ่งคลิปเก่าแล้วก็เฮ็ดตามบ่ได้เนาะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสอนแบบละเอียดแบบว่าออก 100% เนาะแบบนี้เราเอาออกบ่ได้แม่นบ่ล้างเครื่องบ่ได้เนาะเพราะว่าเราบ่จักรหัสเราใส่มั่วเอาบ่ได้ เด้มันทำยืนยันบ่ได้ รอเบิ่งนะ เด้มันก็จะบ่ได้เนาะโอเควิธีแก้ออกไปก่อน วิธีแก้เขาจะมีอยู่2แบบให้ท่านผู้ชมเลือกเนาะเพื่อใครที่สะดวก คนที่มีคอมหรือว่าคนบ่มีคอมเนาะส่วนคนที่บ่มีคอมวิธีง่ายๆเนาะให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งเลือกไปที่หาคำว่า มันจะมี รูปบอกว่าเป็นรูปอัน account ตัวเนาะเห็นบอกข่าวมันเป็นรูปกระเจหรือว่ารูปอันฟันเฟืองเนาะบางรุ่นมันอาจจะบ่คือกันมันจะเขียนว่า account เนาะหรือว่าข่าวและบัญชีเนาะ คลิกเข้าไปหรือว่า account และบัญชีนั่นล่ะ หรือว่าบัญชี Google เนาะคลิกเข้าไปแล้วมันมีคำว่า account คลิกเข้าไป มันจะมี account เจ้าของเก่าอยู่ในนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นของเจ้าของเก่าหรือของเจ้าของเองแต่ถ้าว่าบ่จื่อรหัสแล้วเนาะมันก็มี2โต3โตหลายโตอาจจะเป็น10ก็มีเนาะในนี้มันอิงตามแต่ละเครื่องของท่านผู้ชมเนาะแต่ของเฮานี่มันมี2ก็ มีอัน Samsung Account และก็ Google Account เนาะส่วน Samsung Account นี่เฮาลบออกบ่ได้อยู่แล้วโอเค อันนี้มันลบออกบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะ นี่ลบ Account เนาะ แล้วถัดไป มันก็จะถามรหัสคือเก่าแต่นี่ลบบ่ได้แน่นอน ทุกคนก็ต้องเจอในส่วนนี้ แต่ว่าประเด็นก็คือให้ท่านผู้ชมลบคำว่า Google Account บัญชี Google Account ออกเนาะ ตัวนี้มันลบออกจะได้อยู่แล้ว ถ้าว่าท่านผู้ชมมีหลายอันให้ลบออกให้หมดเนาะ ถ้าว่าตัวใดบ่แน่ใจ คลิกลบ ลบ แป๊บหนึ่ง คลิกลบ แต่ต้องมีเน็ตนำเนาะ เชื่อมเน็ตไว้ อันนี้มันถามรหัสหน้าจอ ใส่รหัสหน้าจอเข้าไปเนาะ บ่แม่นรหัส Google ดอก มันรหัสหน้า แต่เห็นบ่ มันจะลบออกแล้ว ถ้าว่าท่านผู้ชมมีหลายอันก็ให้ลบออกให้หมดเนาะ หลังจากลบออกแล้วเนาะ ให้ท่านผู้ชมป้อนเข้ามาอีกตัวหนึ่งเนาะ เป็นของท่านผู้ชมเอง ถ้าบ่มีไปตั้งก่อน ถ้าว่าบ่ป้อนนี่ได้บ่ได้ แต่ว่ามันอาจจะยาก หลายคนอาจจะเจอปัญหาในอนาคต ฉะนั้นวิธีการแก้ง่ายที่สุดก็คือป้อนเข้าไป เพื่อเวลาเฮาล้างเครื่องไป เครื่องมันจะได้ติด Samsung Account แต่ว่ามันจะติดตัวที่เฮาป้อนเข้าในตอนนี้เนาะ ท่านผู้ชมก็จะจำรหัสเอาไปป้อนเข้าเองเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งในคลิปในอนาคต ให้เฮาป้อน คลิกเลือก Google Account เข้าไปเนาะ ลองใหม่นะ เอาใหม่ให้เบิ่ง คลิกเพิ่มเนาะ คลิกเป็น Google เนาะ คลิกเข้าไป รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ต้องใช้เน็ตเนาะ รอไป ให้มันทำงานก่อน หลังจากมันมาในหน้านี้เนาะ ให้ท่านผู้ชมป้อนอีเมลของท่านผู้ชม หรือว่า Gmail ของท่านผู้ชมเข้าไปเนาะ เป็นหยังเฮาคือป้อน เพราะว่าเวลาเฮาจะได้ไปล้างเครื่อง มันจะติด Gmail แต่ว่ามันติด Gmail เฮาจะให้มันติดอีเมลที่เฮาจะป้อนเข้าไปนี่เนาะ ถ้าว่าคนที่บ่ป้อนนั้นได้บ่ได้ เวลาเฮาล้างเครื่องไป มันอาจจะติด Gmail แต่ว่า Gmail นั้นมันบ่แม่นของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะแก้เองบ่ได้ หรือว่าบ่เข้าใจวิธีการแก้ บางทีอาจจะได้เสียเงินเนาะ ฉะนั้นวิธีแก้ง่ายๆ บ่อยากเสียเงิน หรือว่าให้มันผ่านง่ายๆ ก็คือป้อนอีเมลของเฮาเข้าไปเนาะ ฉะนั้นให้ท่านผู้ชมป้อนอีเมลของท่านผู้ชมเข้าไป ที่เป็นของท่านผู้ชมเอง ที่ท่านผู้ชมมีทั้งรหัส มีทั้งอีเมลเนาะ เพราะว่าเฮาจะได้เอาออกได้ง่าย แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้ โอเค เข้าใจเนาะ ส่วนของเฮานี่เฮาก็จะป้อน แต่บ่ต้องป้อนของเฮาเนาะ ให้ป้อนของท่านผู้ชมเข้าไป หลังจากป้อนถูกต้องแล้วเนาะ คลิกถัดไป เด้งมาในนี้มันก็จะให้เฮาใส่รหัสผ่านของอีเมลตัวนี้เนาะ ส่วนของท่านผู้ชมก็ใส่รหัสผ่านของอีเมลของท่านผู้ชมเนาะ ป้อนเข้าไป หลังจากใส่รหัสผ่านแล้ว ถ้าบ่แน่ใจว่ามันถูกหรือบ่ถูก ก็คลิกแสดงรหัสผ่านเนาะ ถ้าว่าไผที่มั่นใจแล้วก็คลิกถัดไป เด้ มันถูกต้อง มันก็จะผ่านแบบนี้ คลิกผ่านไป ยอมรับเนาะ คลิกถัดไปอีกเนาะ เพื่อเช็คเบิ่ง โอเค มันบอกว่าเพิ่มบัญชีแล้ว คลิกไป ย้อนมาเบิ่งบัดนี้ เพื่อมาเบิ่งบัญชีของเฮาว่ามันเพิ่มสำเร็จแล้วบ่ นี่ มาเบิ่ง เห็นบ่ มันมีบัญชี Google ขึ้นมาแล้วเนาะ บัดนี้เฮาคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปในตัวนี้ มันก็จะเป็นบัญชีที่เฮาเพิ่มเข้าไปกี้นี้เนาะ ในเมื่อเฮาเพิ่มตัวนี้เข้าไปแล้ว ถามว่าลบตัวนี้ได้บ่ มันก็ยังลบบ่ได้คือเก่าเนาะ เอามาเบิ่งวิธีการลบเนาะ วิธีการลบก็ง่ายๆเนาะ หลังจากเฮาเพิ่มอีเมลเข้าไปแล้ว มั่นใจแล้ว เพิ่มแล้วเนาะ มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปตั้งค่าอยู่ในเครื่อง ไปเปิดอันโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ก็มีอีกวิธีนั้นเนาะ แต่ว่ามันจะยากกว่า วิธีนี้มันจะชัวร์กว่า 100% กว่าเนาะ หลังจากเฮาเพิ่มอีเมลเข้าไปแล้ว ปิดเครื่อง ปิดเครื่องเนาะปิดเครื่องก่อน อันนี้คือวิธีการรีเซ็ตเดี๋ยวเราจะบอก หลังจากเขาปิดเครื่องมันดับสนิทแล้วเนาะให้เรากดปุ่มเปิดเครื่อง เพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้3ปุ่มเนาะถ้าว่าบางรุ่นอาจจะมีปุ่มโฮมเข้าไปเกี่ยวมันอาจจะแตกต่างกันบางเครื่องก็กดปุ่มเปิดเครื่องเพิ่มเสียงกับปุ่มโฮม ก็เข้าโหมด Recovery คือกันบางเครื่องก็กดเปิดเครื่องเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้คือกันเนาะอันนี้เราจะลองเบิ่งของเรานี่ J2 มันอาจจะเป็นกดเปิดเครื่องเพิ่มเสียงกับปุ่มโฮมเนาะเพราะมันไม่มีปุ่มโฮม กดค้างไว้3ปุ่มนี้กดค้างนะหลังจากเครื่องมันติดปุ๊บให้ปล่อยเปิดเครื่องส่วน2ปุ่มนี้กดค้างไว้คือเก่า ส่วนรุ่นอื่นๆของท่านผู้ชมอาจจะมีปุ่มกดแตกต่างกันกดเข้าบ่ได้บ่ต้องยากเนาะเดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้ให้ เราจะพาท่านผู้ชมกดหลังจากมันขึ้นมาตัวนี้ปล่อยทั้งหมดทั้งหลายปุ่มนะรอ อันนี้คือวิธีการ Recovery เนาะ Reset ผ่านแบบว่าผ่านมือเขาเอิ้นเนาะแบบ Reset มือถ้ามันขึ้นมาแบบนี้บางคนอาจจะมันบอกว่าบ่มีคำสั่งนะหรือว่าไม่มีคำสั่งเนาะแล้วมันขึ้นเตือนแบบนี้เนาะกดมันบ่ขึ้นหน้าตัวนั้นให้คลิกปุ่มโฮมบาทหนึ่งหรือว่ากดปุ่มเพิ่มเสียงบาทหนึ่งกดแต่ละปุ่มลองกดเบิ่งเนาะหรือว่ากดเปิดเสียงกับเพิ่มเปิดเครื่องกับเพิ่มเสียง เด้มันจะขึ้นมาแป๊บนึง เด้ หลังจากมันเด้งมาในหน้านี้เฮาก็ให้เฮาเลื่อนไปหาคำว่า นี่เนาะ wipe data นี่คือบอกแต่ว่าเฮาก็เวลาเฮาเลื่อนไปหามันจะอ่านคำสั่งบ่ออกฉะนั้นเด้มันเป็นตัวนี้เนาะคำสั่งตัวนี้เนาะโอเคแต่ว่าเฮาจะเลื่อนออกเพื่อให้ท่านผู้ชมอ่าน เด้มันจะเป็นคำว่า wipe data factory reset โอเค ฉะนั้นเวลาเราเลื่อนไปปุ๊บแล้วให้เฮากดปุ่มเปิดเครื่องบาทหนึ่งมันจะมีคำสั่งบอกในนี้กดเปิดเครื่องเนาะ เพื่อเริ่มคำสั่งหรือว่าบางรุ่นมามันอาจจะกดเพิ่มเสียงเพื่อเริ่มคำสั่งแต่บางรุ่นเวลาเพิ่มเสียงมันก็จะเป็นคำสั่งคืนคำสั่งลงแบบนี้เนาะฉะนั้นปุ่มโอเคก็คือปุ่มเปิดเครื่องนี่แหละคลิกเข้าไป มันก็จะให้เราคลิกคำว่า yes เนาะหรือว่าบางเครื่องมันจะขึ้นมาว่า yes เนาะ wipe data หรือว่า factory delete all แบบ delete data ทั้งหมดเลยเนาะหรือว่าเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดเนาะแต่เครื่องนี้เขาจะบ่ลบแต่เขาจะไปลองอีกวิธีที่2ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง โอเคแต่เขายังบ่ลบเนาะเขาจะเอาออกก่อน แป๊บหนึ่งเนาะโอเค เพราะว่าเขาจะไปเฮ็ดแบบที่2แบบคนที่กดบ่ได้ หลายคนที่กดบ่ได้อาจจะเกิดจากปุ่มโฮมปุ่ม พวกนี้เสียเนาะเวลาท่านผู้ชมอาจจะกดแบบนี้เข้าโหมดแบบกี้นี้บ่ได้ก็อาจจะเกิดจากปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าปุ่มโฮมเสียหรือว่าบางคนก็อาจจะกดบ่เป็นกดบ่เข้าเพราะว่ารุ่นมันบ่คือกันเนาะฉะนั้นก็บ่ต้องห่วงบ่ต้องย้านเฮาจะพาไป แก้แบบวิธีคอมเนาะโอเคแป๊บหนึ่งเนาะก็แต่ว่าท่านผู้ชมต้องมีคอมนะถ้าบ่มีคอมก็ต้องไปใส่คอมร้านคอมเนาะไปใส่บริการร้านคอมหรือว่าไปยืมคอมยืมโน้ตบุ๊กของเพื่อนของคนรู้จักมาเนาะโอเคแป๊บหนึ่งเนาะเปิดเครื่องมา หลังจากเราเปิดเครื่องเข้ามาแล้วเราเอาสายมาเชื่อมกับมือถือของเราเนาะ สายมาเชื่อมแป๊บหนึ่ง หาสายก่อน โอเค มันขึ้นแล้วเนาะ หลังจากท่านผู้ชมเอาสายมาเชื่อมกับคอมแล้วเนาะ ให้ท่านผู้ชมไปที่คอม แต่ว่าเฮาจะอัดหน้าจอคอมให้เบิ่งนะบัดนี้ เดี๋ยวมันถามอนุญาต คลิกอนุญาตเลย เชื่อถือมันเนาะ แป๊บนึงเนาะ เฮาจะไปที่หน้าจอคอม บัดนี้เฮามาในหน้าจอคอมแล้ว เฮามาในมือถืออีกครั้งหนึ่งเนาะ เฮาก็จะมาตั้งค่าในมือถือ คลิกเข้าไปตั้งค่า เลื่อนลงมาหาคำว่านี่เนาะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ หรือว่ามันบางรุ่นอาจจะคำว่าเกี่ยวกับนั่นแหละเนาะ about เนาะ เกี่ยวกับ เลื่อนมาในนี้มันจะมีคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์เนาะ คลิกคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ เด้งอันนี้มาคลิกคำว่าหมายเลขรุ่น หรือว่า build number เนาะ คลิกประมาณจักเจ็ดครั้ง เดี๋ยวมันจะบอกว่านับ 1 2 3 ถอยหลังๆมา มันขึ้นมา มันบอกว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้ว คลิกย้อนมาเนาะ ย้อนมาอีกทีหนึ่ง ย้อนมาหน้านอกนั่นแหละเนาะ ในหน้าเกี่ยวกับนี่ เดี๋ยวเลื่อนลงมาลุ่มนี่จะมีคำว่าทางเลือกผู้พัฒนาเนาะ หรือว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์เนาะ คลิกเข้าไป มาในนี้ให้ท่านผู้ชมเลื่อนหาคำว่า เห็นอยู่บ่ เลื่อนลงมาหาคำว่าเปิด OEM เนาะ หรือว่า Open OEM คลิกเปิดเนาะ มันถามรหัส ใส่รหัสเข้าไปเนาะ รหัสหน้าจอของเฮา คลิกเรียบร้อย โอเค คลิกเปิดใช้งาน แล้วก็เลื่อนลงมาในนี้ มันมีคำว่าแก้ไขข้อบกพร่อง USB คลิกเปิด คลิกโอเคไปเนาะ โอเค บัดนี้สังเกตในคอมเฮา มันจะเชื่อมกับคอม ให้เฮามาในคอมอีกครั้งหนึ่ง ให้เฮามาเนาะ สำหรับไผที่เป็น Windows 10 Windows 11 เนาะ ไผที่เป็น Windows 11 ให้คลิกขวา มันจะมีคำว่า Open in Windows Terminal เนาะ มันจะโชว์ขึ้นมา ถ้าว่าไผเป็น Windows 10 Windows 8 เนาะ Windows 7 ก็อาจจะ ถ้าว่าหาบ่เห็นตัวนั้นก็ให้มาคลิกคำว่าค้นหาเนาะ มันมีอยู่ในใกล้ๆ Start พิมพ์ค้นหาเนาะ คลิกค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า CMD เนาะ พิมพ์ CMD มันจะมีคำว่า Command Prompt ขึ้นมา คลิกขวา Run Admin เลยเนาะ มันจะโชว์หน้านี้ขึ้นมาเนาะ ให้ท่านผู้ชมมาพิมพ์คำสั่ง พิมพ์ว่า ADB device เนาะ พิมพ์ตามเฮาเลย ประมาณนี้ แล้วคลิก Enter ถ้าว่าเฮาคลิก Enter แล้วเนาะ ถ้าว่ามือถือของท่านผู้ชมที่ว่ามันบ่มีปัญหาหยัง มันจะโชว์ขึ้นมาให้เฮาคลิกอนุญาตพอร์ตเนาะ แต่ถ้าว่าไผที่มันโชว์ขึ้นมาว่า ADB นี่ is not ตัวนี้เนาะ หรือว่าเตือนแบบนี้ก็คือเชื่อมคอมบ่ได้แน่นอนเนาะ ฉะนั้นวิธีการแก้ตัวนี้ให้ไปเบิ่งคลิปก่อน เดี๋ยวเฮาจะแปะคลิปให้เบิ่งเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมก๊อปปี้ตัวนี้ไปค้นหาใน YouTube ก็จะมีคนที่เขาสอนแก้เนาะ ส่วนของเฮานี่เฮาจะไปแก้ตัวนี้ก่อน แล้วเฮาจะกลับมาใหม่เนาะ เพราะว่าถ้าเฮาแก้ให้เบิ่งเลย มันอาจจะยาวเนาะ เพราะว่าท่านผู้ชมหลายคนมันอาจจะบ่เจอแบบนี้ ส่วนคนที่เจอก็ให้ไปเบิ่งคลิปแก้ก่อน โอเคเนาะ แป๊บนึง หลังจากนี้บัดนี้เฮาแก้ตัวนั้นมาแล้ว เฮาจะมาเปิดใหม่เนาะ CMD ใหม่ พิมพ์ว่า ADB device คลิก Enter สังเกตในมือถือของเราโอเคบ่มันจะขึ้นตาเห็นบ่ในมือถือของเรามันจะโชว์ขึ้นมาประมาณนี้ มันจะโชว์ขึ้นมาให้เรา ถ้าว่าท่านผู้ชมคลิกๆแล้วมันโชว์ขึ้นมาในคอมแบบนี้แล้วมันบอกว่า device ของเราเป็นตัวเลขแบบนี้แล้วเนาะถ้าว่ามันยังบ่โชว์ขึ้นมาในหน้าจอมือถือให้ลองถอดสายเชื่อมใหม่เนาะมันจะโชว์ขึ้นมาถ้าว่ายังบ่โชว์ให้ป้อนคำสั่งใหม่ในคอมเนาะถ้าว่ามันโชว์แล้วก็ให้มาคลิกอนุญาตแล้วก็คลิกตกลงโอเค ตกลงแล้วก็คลิกออกมาบัดนี้ก็คือมือถือเฮากับคอมมันเชื่อมกันแล้วเนาะบ่ว่าท่านผู้ชมจะเฮ็ดอีหยังก็อย่าเกี่ยวกับมือถือ แบบว่าให้มันเชื่อมคอมแบบในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะโอเคหลังจากมันเชื่อมแบบนี้แล้ว ง่ายๆเลยเนาะ เราจะใส่คำสั่ง command ต่อก็ได้เนาะหรือว่าจะปิดเปิดใหม่ก็ได้ ส่วนของท่านผู้ชมท่านใดที่คลิกในคอมแล้วมันบ่โชว์ขึ้นมาให้อนุญาตซีดกี้นี่แบบกี้ของเฮากี้นี่เนาะให้ท่านผู้ชมมาลองปิดเปิดคำว่าของปกป้อง USB หรือว่าลองถอดสายเชื่อมใหม่ลองหาสายมา สายดีๆเนาะสายแท้สายมาตรฐานมันมาเชื่อมเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะแล้วก็ลองอีกที่หนึ่งเนาะส่วนของเฮานี่มันขึ้นแล้วบัดนี้เฮาจะ ปิด บัดนี้เฮาจะมาเปิด CMD ขึ้นมาอีกครั้งเนาะเพื่อมันละเอียดเนาะเฮาจะมาพิมพ์ test อีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าของเฮานี่มันทำงานจริงหรือบ่เนาะ ADB เนาะเป็นคำสั่งตรวจสอบ ADB device เนาะ พิมพ์ ADB แล้วยะว่างเนาะและ device เพื่อตรวจสอบว่ามือถือของเฮามันเชื่อมกับคอมถ้าว่าเฮามา test แล้วนะมันขึ้นมาตัวเลขตัวนี้เนาะตัวเลขนี้ก็คือชื่ออุปกรณ์ของเฮานะมันบอกว่า device เนาะก็คือมันเชื่อมกับคอมแล้วเนาะสำเร็จแล้วเนาะถ้าว่าไผที่มันเชื่อมแบบนี้แล้วบ่มีปัญหาเลยบัดนี้ก็มาพิมพ์คำสั่งต่อไปในลุ่มนี้เนาะ พิมพ์คำว่า ADB อีกครั้งเนาะ ADB นี่คือคำสั่งเนาะแล้วก็ยะว่างแล้วก็พิมพ์คำว่า reboot เนาะ reboot หมายถึง reboot เครื่องนั่นแหละพิมพ์ reboot แบบนี้แล้วก็ยะว่างทีหนึ่งเนาะแล้วก็พิมพ์ใส่คำว่า reco เนาะ recovery เนาะ recovery ก็คือคำสั่งเข้า recovery เนาะความหมายคือเราสั่ง ADB แล้วก็ให้มันมือถือเฮา reboot reboot แล้วให้มันเข้า recovery เนาะให้เฮาคลิก enter แล้วสังเกตในมือถือของเฮานะปลดล็อกรหัสหน้าจอก่อนเนาะบอกว่าจะอยู่หน้าใดก็ได้ หน้าหลักกันนี่ก็ได้เนาะคลิก enter ในคอมเลย สังเกตมือถือของเฮาเดี๋ยวมันจะปิดเปิดใหม่โอเครอแป๊บเนาะ รอมันปิดเปิด มันจะปิดเปิดเองมันเข้า recovery เองโดยที่เฮาบ่ต้องกด เห็นบ่ โดยที่เฮาบ่ได้แตะปุ่มพวกเปิดเครื่องพวกเพิ่มเสียงลดเสียงเลยถ้าว่ากรณีไผที่กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วมันบ่ได้มันบ่รองรับหรือว่ารุ่นของท่านผู้ชมอาจจะบ่คือก็รุ่นที่เฮาเทสเฮาสอนนี่เนาะหรือว่ารุ่นของท่านผู้ชมอาจจะเกิดจาก ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเสียหรือว่าบ่มีปุ่มโฮมหรือว่าปุ่มเปิดเครื่องหันเสียเนาะก็ท่านผู้ชมบ่สามารถกดได้ฉะนั้นเฮาก็จะเลือกวิธีการสั่งผ่านคอมให้มันเข้า Recovery โดยที่เฮาบ่ต้องกดมันก็จะเข้าแบบเดียวกันกับที่เฮากดมือเมื่อกี้นี้เนาะตัวนี้มันโชว์ขึ้นมาว่าบ่มีคำสั่งแบบเดียวกันเนาะวิธีบัดนี้หลายคนคลิกกันมามันจะเข้าเลยเนาะส่วนของเฮานี่มันบ่เข้าเห็นบ่มันจะเข้าเองเฮายังบ่ทันได้กดปาดปิดปาดนิดหนึ่งเนาะมันจะขึ้นมาเองฉะนั้น ถ้าว่ารุ่นของท่านผู้ชมที่มีปุ่มถ้าว่ามันกดแล้วมันบ่เข้าก็ลองมากดเบิ่ง3-4ปุ่มนี่มันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้แบบเดียวกันเนาะบัดนี้เฮาก็เลื่อนหาคำว่า ลดเสียงเนาะ อ่านในนี้ก็ได้ อยากฮู้จักเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้ มันบอกว่าหยุดเนาะ Volume up Volume down เนาะ Volume up แล้วก็ slash down เนี่ยก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะ เพื่อใช้เลื่อนเนาะ แล้วก็ and power เนี่ยเพื่อ enter เนาะ เลื่อนหาคำว่าคำสั่งที่เฮาบอกก็คือ wipe นี่บ่ Wipe data เนาะ Wipe data factory reset ก็คือล้างเครื่อง ล้างข้อมูล หรือว่าล้างคืนค่าโรงงาน หรือว่ารีเซ็ตเครื่องเนาะ เลื่อนหามัน แล้วก็เอากาย แล้วก็กดเพิ่มเสียงเป็นคำสั่ง enter power enter เนาะ ก็คือเพิ่มเสียง แล้วก็เลื่อนหาคำว่า yes เพื่อยืนยัน yes ถ้าว่าไผที่กดในมือถือตอนแรกเนาะ ก็เฮ็ดแบบเดียวกัน แต่นี่เฮาเฮ็ดแบบที่สองก็เพื่อคนที่กดในมือถือบ่กดแล้วมันเข้าโหมดนี้บ่ได้เนาะ หลังจากมันอัน wipe data หรือว่า reset data ของท่านผู้ชมสำเร็จแล้ว มันจะเด้งมาในหน้านี้เนาะ หน้าหลักตัวนี้ ให้ท่านผู้ชมกด power บาดหนึ่งเนาะ บ่ต้องเลื่อนอีหยังเนาะ กด power เลย คำสั่งแรกจะให้เบิ่งนะ อันนี้มันบ่เห็นนะ มันเป็นคำสั่งแรก มันบอกว่า reboot system now ก็คือปิดเปิดเครื่องเดี๋ยวนี้ หรือว่าปิดเปิดระบบเดี๋ยวนี้เนาะ ฉะนั้นเฮาเลื่อนไปหาคำสั่งตัวแรกเนาะ อันนี้เฮาเลื่อนมาเพื่อให้อ่าน แล้วก็คลิกตัวนี้ เปิดเครื่อง เป็นตัวใดก็ได้ที่มันเป็นคำสั่ง enter หรือว่าคลิกเข้าไปเนาะ มันก็จะรีบูตมือถือของเฮา ก็คือการล้างเครื่องของเฮาสำเร็จแล้ว เฮาจะรีบูตขึ้นมาเนาะ ในส่วนของคอมเฮาก็คือสำเร็จแล้วเนาะ คอมก็คือเฮาใช้ในเพื่อในการเข้า enter เพื่อเข้า recovery mode ในกรณีเครื่องที่เฮาบ่สามารถกดเข้า recovery mode ผ่านมือถือได้ หรือว่าปุ่มของเฮาอาจจะเสียเนาะ โอเค ส่วนคอมก็คือสำเร็จแล้ว ถ้าว่าท่านผู้ชมไปใช้คอมคนอื่นก็คือสำเร็จแล้วเนาะ โอเค เครื่องมันเปิดมาแล้วนะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากเครื่องของเฮาเปิดขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็คือการล้างเครื่องของเฮาสำเร็จแล้วเนาะ ข้อมูลจะหายแล้ว มันจะกลับมาหน้าเลือกภาษาทำอิดเลยเนาะ เฮาเลือกภาษาไปตามภาษาที่ท่านผู้ชมต้องการเนาะ คลิกเลือกเข้ามาเนาะ แล้วมาในนี้ ถ้าว่าท่านผู้ชม คนที่มันบ่ติด Gmail ก็คลิกถัดๆๆไปเลยเนาะ ถ้าว่าไผที่มาติด Gmail เนาะ ก็ต้องเชื่อม Wi-Fi เชื่อม Wi-Fi เพื่อคลิกไป หลังจากเฮาเชื่อม Wi-Fi แล้วคลิกถัดไป ถ้าว่าคนที่บ่ติดมันก็จะบ่ถามอีหยังเนาะ แต่ถ้าว่ามันติด Gmail ล่ะ มันติดของไผ มันก็ติดของเฮาที่เฮาเชื่อมกี้นี่ โตอีเมลที่เฮาป้อน ก่อนที่เฮาจะล้างเครื่อง เฮาบอกว่าป้อนอีเมลเพื่อป้องกันว่ากรณีมันติด ให้มันติดของเฮาเอง โดยที่ว่ามันบ่ได้ติดเครื่องอื่น เห็นบ่ ถ้าว่าของท่านผู้ชมติดให้มาป้อนในอีเมลในนี้ แต่ของเฮานี่มันบ่ติดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เปิดตัวนั้นไว้ มันจะมีคำว่าข้าม แล้วก็เป็นนำสาเหตุที่เฮาไปเปิดคำว่า OEM on เวลาเฮาใช้คอมในการเข้า Recovery Mode เพราะว่าเฮาจำเป็นต้องเปิดตัวนั้น ถ้าในเมื่อเฮาเปิดตัวนั้น เครื่องของเฮานี่มันก็จะบ่ติด Gmail มันก็จะให้เฮาคลิกข้ามได้ แต่ถ้าว่าไผที่กดวิบมือเนาะ โดยที่จะบ่ได้เปิดผ่านคอม มันจะกลับมาในหน้านี้มันจะติด Gmail ในนี้ มันจะบ่มีคำว่าข้ามเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมบ่ต้องตกใจก็คือที่เฮาบอกนั่นล่ะให้ท่านผู้ชมมาป้อนอีเมล ที่เฮาบอกท่านผู้ชมใส่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะล้างเครื่อง ตอนแรกๆเห็นบ่ให้ท่านผู้ชมมาป้อนอีเมลในนี้แล้วก็คลิกถัดไปแล้วมันก็จะถามรหัสกับป้อนรหัสแล้วก็คลิกถัดไปอาจจะลองให้เบิ่งนะส่วนของเฮาเนี่ยมันคลิกข้ามได้เพราะว่าเฮาเปิด OEM ไว้เนาะ เปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ใส่คอม คลิกถัดไปเนาะ เฮาลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าเฮาบอกไปก็คือสิบ่ทันแล้วเนาะเพราะว่ามันมาขั้นนี้แล้วก็คือเฮาลืมบอกว่าก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้า Recovery Mode หรือว่าใส่คอมพิวเตอร์เข้า Recovery Mode มาล้างเครื่องมาหน้านี้ถ้าว่ามีข้อมูลอย่างที่สำคัญให้เก็บไว้ก่อนสำรองไว้ก่อนแต่นี่คือสิบ่ทันแล้วเนาะแต่ถ้าว่าไผที่ยังบ่ทันได้เฮ็ด เบิ่งคลิปก่อนเพื่อให้ความเข้าใจแล้วก็กลับไปเฮ็ดทีหลังก็อาจจะโชคดีถ้าว่าเจ้าได้ยินคำเว้านี้มันอาจจะเป็นประโยชน์กับเจ้าถ้าว่าจะมีข้อมูลยังเสียดายให้เจ้าสำรองไว้เพราะว่าวิธีนี้คือวิธีล้างเครื่องเนาะ ถ้าว่าไผที่กลายไปแล้วก็น่าจะเสียใจนำ แต่หลายคนก็น่าจะเข้าใจแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าล้างเครื่องเนาะคลิกข้ามเลย ถัดไปเนาะ เลื่อนลงมาข้ามไปก่อนเพื่อว่าบ่ให้คลิปเฮามันซักซ้าเสียเวลา เพราะว่าเฮาเว้าอธิบายยาวเกินไป โอเคเนาะนี่ก็คือผ่านแล้วเห็นบ่ผ่านแล้วเฮาก็สายของเฮาเนี่ยถอดออกก่อน บัดนี้เฮามาเซตเบิ่งว่าอีเมลของเฮานี่มันยังบ่อีเมลที่เฮาเพิ่มเข้ามาแล้วก็ Samsung Account ของเฮาที่มีปัญหาที่เวลาเฮาล้างเครื่องมันล้างบ่ได้หั้นนะ เนี่ยมันจะบ่มีอีหยังหายเลยโล่งโจ้งเนาะก็คือบ่มีหยังฉะนั้นเฮาก็สามารถเพิ่มอีเมลเป็นของเฮาเอง Samsung Account เป็นของเฮาเองเข้าไปเลยก็คือเครื่องใหม่ในฐานะแบบออกมาแบบห้านใหม่ๆแต่ว่าเครื่องมันเก่าอยู่แต่ว่าระบบของมันใหม่ๆโดยที่บ่ติดค้างอีหยังจักอย่างเนาะ โอเคเนาะอันนี้ก็คือวิธีการที่เฮาสอนวิธีการลบ Gmail Samsung Account เนาะบ่ว่าจะเป็นเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมบ่ว่าจะเป็นของเจ้าของเองที่ใส่เข้าไปแล้วลืมรหัสผ่านเนาะหรือว่าลืมรหัสกู้คืน อีหยังต่างๆนานาเนาะก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เนาะ